สวัสดีครับ คลิปนี้จะเป็นคลิปการดูดวงความรักระหว่างวันที่ สิบหกถึงสามสิบ กันยายนของชาวราศีสิงห์ คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคมถึง สิบหก กันยายน ดูได้ทั้งแบบวันที่คือราศีหรือลัคนาคือเวลาเกิดแต่ขออ้างอิงตามหลักโหราศาสตร์ไทยนะครับ แล้วก็คลิปนี้เนี่ยจะเป็นคลิปการดูดวงความรักโดยรวมของชาวราศีสิงห์ทั้งหมด ก็จะมีบางท่านที่ตรง บางท่านที่มีการคลาดเคลื่อน หรือในบางท่านบางกรณีเนี่ยดวงคุณกับคนรักจะมีการสลับการกระทำกัน หรือเรียกว่าเอ่อตรงกันข้ามกันนะครับ เอาล่ะเดี๋ยวมาดูกันเนาะ ชาวราศีสิงห์ในอดีตที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้างเอ่ย ชาวราศีสิงห์ในอดีตที่ผ่านมาคุณค่อนข้างเหนื่อยกับเรื่องของเขามากๆเลยนะ แต่คุณเองก็ยังพยายามประคับประคองอ่ะให้เขาทำตัวดีขึ้นทำตัวน่ารักขึ้น ซึ่งมันค่อนข้างยากมากๆเลยในการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมเขานะแต่เพียงแต่ว่าคุณรู้สึกว่าเออถ้าเขาทำตัวไม่ดีก็จะไปแล้วนะแต่แต่ว่ามันก็ยังไปไม่ได้เพราะเขาเองก็ยังมีมุมน่ารักอยู่ยังมีทำตัวดีๆทำตัวเอ่อทำตัวดีๆกับคุณอยู่มันทำให้ความสัมพันธ์นี้ยังก็ยังต้องดำเนินต่อไป แล้วก็ช่วงปัจจุบันแล้วเนาะสิบห้า กันยายนมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง ช่วงปัจจุบันนี้คุณเองก็ค่อนข้างมีเรื่องคิดต้องเยอะว่าควรจะทำยังไงในในความสัมพันธ์นี้จะไปต่อหรือพอแค่นี้ดีเพราะคุณก็รู้สึกว่าเขาเองก็มีเรื่องพูดยากมีเรื่องที่ทำให้คุณหงุดหงิดด้วยเหมือนกันสิ่งที่เคยคุณคุณเคยห้ามไว้หรือเคยบอกไว้เนี่ยเขาก็ทำอยู่ทำผิดอยู่มันทำให้คุณรู้สึกค่อนข้างโมโหแต่เขาเองก็พยายามกลับมาง้องอนหรือทำดีๆกับคุณเนาะนะแต่เพียงแต่ว่า คุณเองกำลังคิดประมวลผลว่าเออเนี่ย ทำไมต้องทำแบบนี้ด้วยทำไมสิ่งที่เคยห้ามหรือสิ่งที่เคยบอกเอาไว้คุณกำลังประมวลผลอยู่ว่าเอายังไงดีนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะว่าในใจลึกๆระหว่างคุณกับเขาเนี่ยคิดยังไงต่อกันนะครับ มาดูกันเนาะในใจลึกๆระหว่างคุณกับเขาเนี่ยคิดยังไงต่อกันนะคุณเองก็กำลังตัดสินใจว่าจะดำเนินต่อไปดีไหมแต่จริงๆคุณก็ยังไม่ค่อยอยากเลิกกับเขาหรอกยังอยากให้เขาปรับปรุงพฤติกรรมอยู่เนาะ แต่ว่าคุณเองก็รู้สึกว่ามันเป็นไปได้โดยยากเขาเองก็ยังเป็นเด็กอ่ะเหมือนทำตัวเป็นเด็กยังเอาแต่ใจพูดไม่ค่อยรู้เรื่องอยู่แล้วคุณเองก็ยังรู้สึกยังเป็นห่วงเป็นใยเขาฉะนั้นคุณรู้สึกว่ายังอยากให้เขาทำตัวให้ดีขึ้น แล้วเขาล่ะเขาคิดยังไงต่อตัวคุณเนาะเขาเองก็รู้สึกว่า ทำไมล่ะทำไมต้องมาอย่างงู้นอย่างนี้กับเขาด้วยทั้งที่คุณเองบางทีก็ทำตัวไม่ดีอยู่เลยยังทำตัวที่เขาไม่ชอบอยู่เลยแต่ทำไมต้องมาห้ามเขาด้วยแต่ใจอีกใจหนึ่งเขายังรักคุณอยู่แหละแต่เพียงแต่ว่าเขาว่าเองอะอยากให้คุณยอมเขามากขึ้นกว่าเดิมมากขึ้นกว่านี้อยากให้คุณเห็นค่าเขามากกว่านี้นะครับนะเพราะเขาเองรู้สึกว่ายังยังอยากเป็นคนสำคัญยังยังอยากเป็น number one ของคุณอยู่อ่ะฉะนั้นอยากให้คุณมองเห็นค่าเขามากๆนะครับ เอาล่ะเดี๋ยวไปดูกันเนาะว่าในอนาคตจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะครับ มาดูกันเนาะไพ่แบ่งเป็นสองชุดนะครับชุดด้านบนเนี่ยคำทำนายระหว่างวันที่ สิบหกถึงยี่สิบสาม กันยายนส่วนไพ่ชุดด้านล่างเนี่ยคำทำนายระหว่างวันที่ ยี่สิบสี่ถึงสามสิบ กันยายนนะครับโดยปกติเหตุการณ์จะเกิดขึ้นตามช่วงเวลาที่แบ่งไว้ให้เนาะแต่จะมีชาวราศีสิงห์บางท่านส่วนน้อยเนี่ยที่มีการคลาดเคลื่อนของช่วงเวลาบ้างนะครับ มาดู สิบหกถึงยี่สิบสาม กันเนาะช่วงนี้เป็นยังไงบ้างเอ่ย สิบหกถึงยี่สิบสาม กันยายนชาวราศีสิงห์ช่วงนี้เขาเออคุณเองจะมีการพูดคุยกับเขาเขาเองจะเหมือนทำตัวเข้าใจมากขึ้นแต่ก็ยังรู้สึกมีความงอนความโกรธคุณอยู่นะคุณเองก็รู้สึกเออจะโกรธจะงอนก็ให้เกียรติพูดแล้วแล้วแต่เขาจะคิดแล้วกันนะคุณเองก็ไม่ค่อยอยากไปบีบบังคับเขามากพอบีบบังคับมากๆเขาก็มีความงอนความเซ็งความเหนื่อยความเบื่อแต่เพียงแต่ว่าคุณเองก็รู้สึกหงุดหงิดอยู่ในใจว่าเขาเองก็ไม่ยอมปรับเปลี่ยนพฤติกรรมทำให้มันดีขึ้นมากกว่านี้นะ แล้วก็ยี่สิบสี่ถึงสามสิบกันยายนล่ะช่วงนี้เป็นยังไงบ้างเนาะ ยี่สิบสี่ถึงสามสิบกันยายนคุณเองก็จะดูเขาอยู่ห่างว่าเขาทำอะไรเป็นยังไงอยู่นะครับเพียงแต่ว่าช่วงนี้คุณเองจะไม่ค่อยอยากสนใจเขาเท่าไหร่แบบเออถ้าเขาทำตัวอย่างนี้ฉันก็จะไม่ค่อยสนใจไปสนใจเรื่องอื่นดีกว่าสนใจเรื่องการงานการเงินหรือสนใจเรื่องคนอื่นดีกว่าซึ่งซึ่งเขาเองก็มีความงอนจริงๆตอนนี้เขาต้องการให้คุณมาง้อมาเอาปลอบใจเอาใจเขานู่นนี่นั่นของเขาแต่พอคุณไม่ทำอ่ะเขายิ่งทำตัว ไม่ค่อยเออไม่ค่อยดีเท่าไหร่ทำตัวรู้สึกทำตัวแย่มันขึ้นมากกว่าเดิมเหมือนเป็นการเรียกคล้ายๆการเรียกร้องความสนใจเนาะซึ่งคุณเองก็มีความรู้สึกเหนื่อยแล้วก็เบื่อแบบเอาอีกแล้วเป็นแบบนี้อีกแล้วนะครับ ซึ่งจริงๆอ่ะการเรียกร้องความสนใจเพราะเขาอยากให้คุณมามอบความรักความสนใจให้เขามากนะครับไม่อยากให้คุณไปสนใจใครไม่อยากให้คุณไปสนใจเรื่องอื่นมากกว่าเขาอะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้เกิดขึ้น ส่วนคุณเอค่อนข้างเหนื่อย คุณเอรู้สึกว่าคุณมีปัญหาเยอะแยะต้องจัดการ ตั้งเยอะตั้งเยอะตั้งแยะอยู่แล้วจะเอาเรื่องเขามาเพิ่มเติมคุณค่อนข้างเหนื่อยมากๆเลย แต่เพียงแต่ว่าเรามองว่าคุณเองก็ยังไม่ได้คิดทิ้งเขาจริงๆหรอกนะครับ ก็ยังมีความรู้สึกผูกพันอยู่แต่เพียงแต่ว่าคุณรู้สึกเหนื่อยความสัมพันธ์ครั้งนี้เฉยๆ ก็จบการดูดวงความรักของชาวราศีสิงห์ไว้แค่นี้นะครับ ชาวราศีสิงห์ท่านใดอยากดูดวงส่วนตัวเพิ่มเติม มีคำถามเพิ่มเติมก็แอดไลน์มาได้นะครับ จะทิ้งรายละเอียดไว้ใต้คลิปนี้เนาะ คลิปนี้ลาไปก่อนนะจ๊ะ เจอกันใหม่ที่คลิปหน้านะจ๊ะ สวัสดีจ้า